เมื่อไรจะพระจะมา
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
กับคงกับข้าวพร้อมเนี่ย อือซอยจุ จวด
ไปจุไปจุโอ้ไม่ได้เลย บอเลยถือถือถือไอ้ ระเบิดระเบิด
เตรียมงานแต่เช้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยดูนะ ทำบุญบ้าน
ใช้คำพูดยังมุงงำมันเห็นบางนี่คน
ใช่เหรออันนี้ใส่
โอ้
เอาเลยซอยจุเอาเลย นี่
เห็นหนาแน่เออใช่เห็นหนาแน่ที่ละเออพูด
สุดยอด พ่อครัวก้อยลาบ
อาจารย์ก่อนนะ
ตอนนี้พระกันมาแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมเตรียมรอสวดแล้ว
นำไปกิน
ซอยจุ ตอนนี้พระก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเวลาเพิ่นสิสวดเนาะ ตอนนี้ก็คนเริ่มมา มาหลายแล้วพี่น้อง เริ่ม ตักอาหารสั่นพระ ซอยกันบุญบ้านเนาะ
ใช่คนเที่ยว
สวดแล้วแล้วแล้วพี่น้องนะ คนมาหลายเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาเพิ่นฉันอาหารแล้ว เพิ่นสวดแล้วแล้วเพิ่นฉันอาหารแล้ว บรรยากาศ ทำบุญบ้าน เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วดีพี่น้องงานทำบุญ ของกอกของกินก็เหลือเพียบ อืม เสร็จสิ้นไปด้วยดี ทำบุญโรงงาน อยากกินอะไรกินเลยตักกินเลยพี่น้องเนี่ยเยอะแยะ
พริกไอ้นั่นเราไปไหนวะที่เป็นเขียวหวาน
โอ้โหกับข้าวกับปลาพี่น้องเลย อลังการงานสร้าง มีผักมีอะไรด้วยนะ
จะไปเลยวันนี้ วันนี้แม่ก็ไม่สะดวก ไปก็ต้องไปด้วยกัน ค่อยไปด้วยกันพร้อมกันนั่นล่ะ นะ ไม่วันนี้ไม่ไป